ครับสาธุครับท่านวัชรีมีบุญเอนกผู้เดินมรรคในระดับชั้นอเนชา ในระดับที่กลับขึ้นมาเดินมรรคในระดับพระสกทาคามีมรรคมุ่งสู่พระสกทาคามีผลนะครับ เชิญอาการทางจิตนั่นได้เลยครับ
ค่ะน้อมน้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะท่านอาจารย์น้อมน้อมกราบขอโอกาสค่ะ อาการทางจิตของข้าพเจ้าค่ะ ได้ดับผัสสะด้วยมรรคทีสี่องค์ธรรมค่ะต่อแทงตลอดต่อเนื่อง ตลอดทั้งกลางคืนและกลางวันค่ะ เป็นเรื่องของโลกุตระมรรคเข้าสู่โลกุตระผลว่าด้วยเรื่องสุญญตาค่ะงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดค่ะ โดยสุดบริบูรณ์โดยสิ้นเชิงด้วยการดับผัสสะด้วยมรรคทีสี่องค์ธรรมที่บอกอะค่ะต่อเนื่องตลอดทั้งกลางคืนและกลางวันค่ะ ทีนี้ระหว่างวันนะคะ คือข้าพเจ้าได้มีความชำนาญในจิตก็เหมือนกับว่ามีไม่ใช่เหมือนค่ะมีรัศมีแห่งธรรมชำนาญขึ้นก็มีรัศมีแห่งธรรมที่คุมอยู่เวลาภาษาอะไรในระหว่างวัน ที่เราแทงตลอดอยู่ในสมาธิค่ะอยู่ในกิจการงานแบบนี้ค่ะ ก็ทำให้ ภาษาอะไรที่ตาไปเห็นก็มีจักษุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างแบบนี้ค่ะอยู่พอชำนาญอยู่แล้วทำให้องค์นิวรณ์ห้าราคะโทสะหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ไม่สามารถมาก้ามกายก็จะส่งผลให้กายเบาจิตเบาแบบนี้ค่ะและเวลาตัดสินใจในการทำภารกิจตัดสินใจในทำหน้าที่การงานก็ตัดสินใจได้ดีขึ้นเพราะว่าสมองโล่งโปร่งสบายค่ะพร้อมที่จะปฏิบัติงานขณะเดียวกันก็มีคำพระพุทธองค์อยู่เป็นพระสัจธรรมตรงนี้ค่ะในระหว่างวันด้วย ทำให้เวลาเราไปเดินมรรคอะค่ะข้าพเจ้าสัมผัสได้มากเลยค่ะที่เราไปแทงตลอดในสมาธิกลางคืนนะคะ คือว่าที่กายเบาจิตเบาเพียงแต่เราอย่างข้าพเจ้าค่ะพอถึงเวลาใกล้จะนั่งบนอาสนะค่ะข้าพเจ้าก็ได้เคลียร์พื้นที่ อีกรอบหนึ่งก็คือโดยนำขั้นตอนในการเดินมรรคค่ะ มาท่องในการขึ้นธรรมมาท่องแทงตลอดในสมาธิค่ะ เวลาข้าพเจ้าไปเดินตรงนี้ค่ะก็ทำให้ข้าพเจ้าได้ก็ทราบว่าได้เข้าในระบบสมตนิยามระบบแห่งความถูกต้องเข้าสู่ระบบสัปปุริสภูมิระบบภูมิแห่งสัตบุรุษเพราะว่านิวรณ์ห้าเขาได้หลับ ไปชั่วขณะ ข้าพเจ้าก็นอบน้อมกราบพระองค์3 ครั้งด้วยความศรัทธาเชื่อมั่นไม่หวั่นไหวไม่คลอนแคลนอันยิ่งต่อจากนั้นก็นั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบนั่งกายตรงดำรงสติมั่นเฉพาะหน้าทำกายสังขารให้ระงับทำจิตสังขารให้ระงับ ตรงนี้ค่ะระงับมาจากข้างนอกแล้วค่ะไม่มี ความสงบระงับนี้เป็นธรรมชาติด้วยธรรมไหลไปสู่ธรรมตรงนี้ที่ข้าพเจ้าเป็นผลของธรรมตรงนี้ค่ะที่ทำให้ข้าพเจ้าสงบตรงนี้เป็นธรรมชาติอยู่บนอาสนะ ต่อจากนั้นข้าพเจ้าก็ กำหนดจิตดับผัสสะด้วย สำรวมจิตค่ะสำรวมจิตดับผัสสะด้วยมรรคสีสี่องค์ธรรมค่ะสักแป๊บเดียวด้วยความชำนาญในจิตอะค่ะธรรมก็ไหลไปสู่ธรรมรวดเร็วมากค่ะ ทำให้ข้าพเจ้าจากฌานหนึ่งก็ไป ฌานสี่กายเขาก็เบาจิตเบาอะค่ะท่านอาจารย์ค่ะ ทีนี้ช่วงนั้นนะคะช่วงนั้นข้าพเจ้าก็ยังไม่
ท่านรู้ได้ยังไงว่าไปฌานสี่ ในเมื่อสองยังไม่ปรากฏให้เห็นสามยังไม่ปรากฏให้เห็นแล้วก็มาสี่ครับ
ค่ะ ข้าพเจ้าตรงที่เข้าระบบสัมมตนิยามแล้วระบบความถูกต้องแล้วอะค่ะช่วงที่ก้มกราบพระองค์ค่ะข้าพเจ้าได้ประคองจิตไว้ตั้งแต่ปฐมฌานแล้วพอนั่ง สำรวมจิตนะคะตรงนั้นก็ได้เข้าสู่ฌานที่สองแล้วพอไปเร็วมากเลยค่ะแล้วมีฌานฤาษีอยู่นิดเดียว
ลักษณะเป็นยังไงครับฌานที่สองที่ท่านสัมผัสได้ในขณะจิตนั้น
คือ ฌานที่สองก็คือ จิตเขาผ่องใสค่ะท่านอาจารย์ผ่องใสแล้วก็ขณะเดียวกันฌานนะคะไม่เหมือนกับไม่มีไม่ใช่เหมือนนะคะ ที่สัมผัสได้คือจิตไปเห็นคือเป็นผู้รู้อยู่ผู้เห็นอยู่ตรงนั้นเลยก็คือว่า จิตเหมือนไม่มีที่ตั้งเลยค่ะท่านอาจารย์ค่ะสักพักหนึ่งตรงนั้นที่ข้าพเจ้าไม่เคยได้รับตรงนี้ค่ะข้าพเจ้าก็มีความ ขึ้นมาค่ะจะมีความไปติดตึกนิดนึงเพราะข้าพเจ้าไม่เคยผ่านก็ตรงนั้นนะคะทำให้ข้าพเจ้ามีฌานฤาษีอยู่นิดนึงทีนี้ทำให้ข้าพเจ้าอ่ะทราบด้วยจิตว่าเราต้องไม่เอาอะไรเราต้องดับผัสสะไปสู่ที่ความเป็นสุญญตาข้าพเจ้าก็ดับผัสสะอยู่ตรงนั้นนะคะซึ่งยังไม่มีจิตเป็นที่ตั้งด้วยค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็ดับผัสสะอยู่ในที่ว่างๆในกายตรงนั้นนะคะค่ะด้วยความเป็นธาตุด้วยความเป็นอายตนะ
สาธุ อันนี้ก็กำ ลังเข้าสู่ระบบของอนิมิตสมาธิสุญญตสมาธิ อัปปนิหิตสมาธินะคือความไม่มีทั้งหมดทั้งระบบนะทั้งนิมิตทั้งเครื่องหมาย นะทั้งความมีตัวตน ทั้งในสภาวะที่ไม่สามารถสัมผัสอะไรได้เลย นะครับอันนี้ท่านก็กำลังเดินทางเข้าสู่ในระบบของ สภาวะที่เป็นสมาธิ สภาวะที่เป็น สมาบัติสมาธิสภาวะที่เป็นวิโมกข์ นะครับ ก็สามารถสัมผัสได้แล้วก็เกิดขึ้นได้กับทุกท่านนะครับที่เดินทางมา ด้วยความถูกต้องตามอริยสัจสี่ในอริยมรรคมีองค์แปดนะครับ เชิญต่อได้เลยครับ
ค่ะต่อจากนั้นที่ว่าสักพักหนึ่งที่ข้าพเจ้า ผู้เดินมาแบบไม่เคยผ่านสภาวะนี้มาทำให้ตรงนั้นนะคะมีความเป็นทุกขเวทนาน้อยๆขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนิดเดียวค่ะ จากที่อยู่ในกายตรงนั้นนะคะมีน้อยๆแทบจะไม่มีสัมปชัญญะก็จะไม่มีความรู้สึกเขาก็จะอยู่ในหลงอยู่ที่ในกายทิพย์ตรงนั้นเลยค่ะแต่ด้วยความที่ว่ามีสัมปชัญญะอยู่กำลังก็ยังดับผัสสะด้วยมัทธิสีองค์ธรรมต่อเนื่องแบบนี้ค่ะแทงตลอดในสมาธิอยู่ก็เป็นผู้รู้อยู่
เพราะนั้นท่านจะต้อง เกิดจากสภาวะด้วยการที่รวบรวมอินทรีย์แล้วก็รวบรวมด้วยการเพ่งใช่ไหม
เพ่งอยู่ตรงค่ะแม้ทั้งไม่มีจิตเป็นที่ตั้งก็เพ่งอยู่ตรงว่างเปล่าตรงนั้นอยู่ค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
เชิญต่อได้เลยครับ
ค่ะต่อจากนั้นก็อยู่สภาวะนั้นแล้วสภาวะที่ไม่มีอะไรเป็นที่ตั้งข้าพเจ้าก็ยังแทงตลอดในสมาธิอยู่เราก็ไม่เอาในสิ่งที่ เป็นผู้รู้อยู่ผู้เห็นอยู่ตรงนั้นด้วยการดับผัสสะต่อเนื่องแบบนี้สภาวะธรรมเขาทรงอยู่แบบนี้นานเป็น ครึ่งชั่วโมงเลยค่ะมากกว่าครึ่งชั่วโมงได้ค่ะท่านอาจารย์สุดท้ายที่งามในถ้ำสุดท้ายงามในที่สุดอะค่ะข้าพเจ้าก็อยู่อย่างนั้นเขาไม่ไปไหนไปไหนก็ได้ รอบสุดท้ายที่ดับผัสสะด้วยมรรคสี่องค์ธรรมข้าพเจ้าก็ได้พิจารณาว่าคือสุดท้ายก็คือต้องเข้าอยู่ในความว่างเปล่าค่ะออกมาก็ยัง กายเขาไม่มีค่ะท่านอาจารย์ก็ยังเบาโล่งโปร่งสบายค่ะด้วยความเนี่ยค่ะพิจารณาด้วยความเป็นอายตนะด้วยความเป็นปฏิจจสมุปบาท ชัดตามความเป็นจริงแบบนี้ค่ะท่านอาจารย์ค่ะ น้อมๆกราบนสาธุแล้วก็ตรงนี้ค่ะก็ยังได้นำออกมา สภาวะธรรมตรงนี้ค่ะก็ยังได้ มาพิจารณาค่ะกายานุปัสสนาธรรมเวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาธรรมานุปัสส
อันนี้จะเป็นสภาวะที่อยู่ภายในในภายในนะครับที่แสดงถึงกายทิพย์
นา ค่ะ
เมื่อท่านเข้าไปสัมผัสเป็นผู้รู้อยู่ผู้เห็นอยู่ นะครับเป็นวิมุตติ นะครับเป็นความเป็นอริยะ ที่เขาเกิดขึ้นณขณะจิตนั้น จึงแสดงกายานุปัสสนา ในสภาวะนั้นทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นกายทั้งระบบ นะครับที่อยู่ในระบบของสังโยชน์ นะครับก็จะไม่ยึดในสังโยชน์3ในสังโยชน์5สังโยชน์7และสังโยชน์10นะครับเขาจะชั่วขณะเขาจะทิ้งทั้งระบบ นะครับกายานุปัสสนา แล้วก็เวทนานุปัสสนาเพราะฉะนั้นเวทนาที่ท่านได้ทราบชัดรู้ชัดตามความเป็นจริง เมื่อทราบชัดเวทนาก็ปรากฏเมื่อทราบชัดเวทนาก็ตั้งอยู่เมื่อทราบชัดเวทนาก็ ตั้งอยู่ไม่ได้ก็ถึงการดับไป เพราะฉะนั้นสัญญาก็เช่นกัน วิตกก็เช่นกัน ที่ท่านได้เข้าไปรู้ไปเห็นผู้ที่รู้ที่เห็นก็คือผู้เดินมรรค นะครับจึงปรากฏสภาวะที่เป็นวิมุตติขึ้นมาณช่วงขณะจิตนั้น นะจึงทำให้เกิดกายทิพย์นะครับซึ่งเป็นนิโรธนัยยะที่3นะครับเพราะอะไรเพราะ ฌานซ้อนฌาน ฌานซ้อนฌานระหว่างฌานที่1ฌานที่2ฌานที่3และฌานที่4ซ้อนฌานกับผู้ที่เดินมรรคเข้าสู่ สภาวะสูงสุด ในแต่ละฌานแต่ละสมาธิ แต่ละองค์ธรรมที่เข้ามาฌานจะซ้อนกันเพราะฉะนั้นผู้เดินมรรคจึงมีความแข็งแรงและแข็งแกร่งณขณะจิตนั้นเป็นลำดับลำดับลำดับ นะครับทั้งปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน นะครับเมื่อซ้อนกัน นะครับก็จะเกิดสภาวะ เป็นลำดับลำดับที่ท่านได้ พบเห็นนะครับในสภาวะที่จิตเห็นจิต นะจะเห็นการทำงานของเขาชั่วขณะ และก็เข้าใจธรรมในธรรม เมื่อเข้าใจธรรมในธรรมก็จึงสลัดคืนธรรมทั้งระบบทั้งธรรมที่เป็นกุศลและอกุศล นะครับที่ สิ่งที่กำลังแสดงนั้นอยู่ นะครับก็คือสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา นะครับนั้นตรงนี้จึงเข้าระบบที่พระองค์ทรงตรัสไว้ นะครับ ที่พระองค์ทรงตรัสลมย่อมไม่พัดน้ำย่อมไม่ไหลสตรีมีครรภ์ย่อมไม่คลอด นะครับพระอาทิตย์พระจันทร์ย่อมไม่ขึ้นและลงตั้งตนดุจเสาละเนียด นะครับ นี่ก็เป็นธรรมที่พระองค์ทรงแสดงไว้เพราะนั้น ในระบบนั้นจึงไม่มีทั้งดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุปรากฏอยู่ณขณะจิตนั้น เมื่อท่านได้สัมผัสจึงเกิดสภาวะความไม่มีทั้งระบบ ไม่มีที่ตั้ง จิตไม่มีที่ตั้ง มีแต่ความว่างทั้งหมดไม่มีอะไรเลย นะครับ สภาวะนั้นไม่สามารถยึดทุกสิ่งทุกอย่างได้เลย นะครับในนั้นจะไม่มีอะไรแสดงทั้งสิ้น ไม่มีเครื่องหมาย ไม่มีปฏิฆะสัญญานานัตตสัญญา นะครับรูปสัญญาจะไม่ปรากฏทั้งหมดไม่มีอะไรทั้งสิ้น ถ้ายังมีอยู่ก็แสดงว่ามีตัวตน แต่ณขณะจิตนั้นจึงแสดงให้ชัดแบบนั้น นะครับเพราะนั้นสตรีมีครรภ์ย่อมไม่คลอดพระอาทิตย์พระจันทร์ย่อมไม่ขึ้นและลง นะครับเพราะนั้นบุตรจึงเกิดจากอุระของพระองค์ นะครับที่เกิดมาตรงนี้เพราะนั้นสตรีมีครรภ์ย่อมไม่คลอดก็คือบุตรที่เกิดจากอุระของพระองค์ ที่ทำการเดินมรรคด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรม นะครับแล้วก็บรรลุธรรมเป็นลำดับลำดับขึ้นมา แสดงให้รู้ชัดตามความเป็นจริง นะครับณขณะนั้นไม่ใช่ว่าไปจะต้องเป็นสตรีไม่ใช่เป็นได้ทั้งหญิงและชาย นะครับแต่พระองค์ทรงตรัสแล้วก็เป็นบุตรเป็นโอรสนั้นเกิดจากอกพระอุระของพระองค์ตรงนี้แหละสตรีมีครรภ์ย่อมไม่คลอด นะครับ ในสภาวะนี้จึงทำให้ผู้ที่เดินมรรคสามารถสัมผัส พระอาทิตย์พระจันทร์ย่อมไม่ขึ้นและลง นั่นก็หมายถึงองค์ของพระองค์คือดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ก็เปรียบเสมือนองค์พระองค์ ซึ่งรับรู้รับทราบณขณะจิตนั้นตลอดเวลา ที่มีการเดินมรรค นะทรงประทานให้เป็นธรรมไหลมาสู่ธรรม ใช่ไหมครับธรรมไหลมาสู่ธรรมแล้วก็สามารถ บรรลุธรรมได้เป็นลำดับลำดับ นะครับ ไม่ว่าท่านจะ กระทำอยู่ทั้งกลางวันและกลางคืน จึงเป็นผู้ที่พลีกรรม นี่คือการพลีกรรมทั้งกลางวันและกลางคืน ก็จะเข้าสู่ระบบของพระองค์ถ้าใครไม่ทำแบบนี้ก็ไม่สามารถเข้าแบบนี้ได้ นะครับในธรรมพระองค์ในการพลีกรรมเช่นนี้นะครับ เพราะนั้นธรรมย่อมไหลไปสู่ธรรม นะครับพระอาทิตย์พระจันทร์ก็ตั้งตนดุจเสาละเนียด เห็นไหมเพราะนั้นผู้หนึ่งผู้ใดที่เข้ามาตรงนี้แล้วจะรักพระองค์มาก นะครับผู้ที่เข้ามาตรงนี้ได้ก็ต้องปรากฏชัด เป็นอริยะ ในอริยสัจสี่ในอริยมรรคมีแปดมารู้ชัดทราบชัดตามความเป็นจริง ไม่ใช่รู้แบบงูงูปลาปลารู้แบบไม่รู้เรื่อง นะครับรู้ในองค์โพธิปักขิยธรรม37ซึ่งทำงานต่อเนื่องรวมกันเป็นหนึ่งเดียว นะครับด้วยอินทรีย์ห้าพละห้าด้วยองค์ปัญญาที่แท้จริง นะครับ ในองค์ธรรมนี้จึงทำให้ท่าน สามารถ บรรลุธรรมเป็นอริยะได้เพราะนั้นท่านอาจิตะจึงถามพระองค์ ในพระสูตร สติปัญญานามและรูปจะดับไปเมื่อไหร่พระองค์ก็ เมตตาเกื้อกูลท่านอาจิตะจึงถามแม้ครั้งที่หนึ่งแม้ครั้งที่สองแม้ครั้งที่สามพระองค์ก็จึงตอบให้เนาะท่านถามเกินปัญญาท่านแล้วนั่นแสดงให้ว่า ท่านอาชิตะ ยังไม่ได้บรรลุธรรมเลย ไม่ว่าธรรมใด ยังไม่เคยผ่าน สภาวะอันเป็นอริยะ นะครับ พระองค์ก็จึงเมตตาเกื้อกูลแล้วก็ตอบให้สติปัญญานามและรูปจะดับไปพร้อมวิญญาณดับ พร้อมวิญญาณดับเพราะนั้นตรงนี้ก็แสดงว่าวิญญาณดับ สนิทนั่นคือนัยยะที่สาม ทุกขามินีปฏิปทาทางดำเนินให้ถึงการดับทุกข์โดยไม่มีเหลือ นี่ก็คือสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสว่าบรรลุแล้วบรรลุเลย นี่คือสิ่งที่บรรลุแล้วบรรลุเลยพระองค์ตรัสไว้แล้วเพราะนั้นนิโรธนัยยะที่หนึ่งมารตาบอด นั่นคือจิตควรกับการงานจิตอ่อน ใช่ไหมจิตที่เลื่อมใสพระองค์นั้นนิวรณ์ห้าหลัก นิโรธนัยยะที่สองก็เป็นสภาวะที่ เป็นจิตแท้จิตดั้งเดิม นั่นก็คือ นี่นั่นคือคำว่าอะไรครับ อุเบกขา
ปราโมทย์ค่ะท่านอาจารย์คุณเด็กค่ะปราโมทย์
สัมโพชฌงค์นะอุเบกขาปาโมทย์คือนิโรธนัยยะที่หนึ่งนะครับนิโรธนัยยะที่สองก็คืออุเบกขาสัมโพชฌงค์ นิโรธนัยยะที่สามก็คือสภาวะโลมาจาสะปัสสะสะดับ นั่นคือทุกขมินีปฏิปทาทางดำเนินให้ถึงการดับทุกข์โดยไม่มีเหลือ นะครับจะไม่มีอะไรอีก นะทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นความเป็นอริยะจึงเป็นอริยะตั้งแต่พระโสดาปัตติผล ก็อยู่ตรงนี้ พระสกทาคามีผลก็อยู่ตรงนี้ พระอนาคามีผลก็อยู่ตรงนี้ พระอรหัตผลก็อยู่ตรงนี้ จึงบรรลุที่เดียวจุดเดียว โดยไม่มีที่ตั้ง ไม่มีเครื่องหมาย ไม่มีอะไรทั้งสิ้น ตัวตนก็ไม่มีราคะโทสะโมหะก็ดับชั่วขณะ นะครับนิวรณ์ห้าก็หลับชั่วขณะ นะครับจึงทำให้ สามารถเข้าสู่ธรรมพระองค์ได้โดยความเป็น สภาวะที่พระองค์ทรงตรัสเมื่อระบบกายทิพย์ทำงานเสร็จในสู่ในก็จะถ่ายทอดในสู่นอกซึ่งเป็นมัชฌิมาแล้วก็ออกมาสภาวะของนอกสู่นอกจึงทำให้ผู้เดินมรรคนะพิจารณา กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม ซึ่งก็จะไม่ยึดไม่ติดในระบบของสติปัฏฐานสี่ เมื่อเข้าใจในธรรมแล้วนี่คือการเปิดประตูอมฤตธรรมและเข้าไปยืนอยู่ในระบบของพระองค์โดย ความเป็นจริง นะครับท่านได้พิจารณาอะไรมั่งครับหลังจากที่ลืมตามาแล้วแล้วพระองค์ทรงรับสั่งผู้มีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสีย
ซึ่งอยู่ในกายอันนั้นที่ได้ ดับผัสสะด้วยมรรคสี่องค์ธรรมค่ะ องค์อวิชชาไม่มีอะค่ะ ค่ะพิจารณา ไม่สามารถย่ำกายเข้ามาได้ค่ะค่ะตรงนี้ค่ะที่อยู่ข้างนอกออกไปแล้วนะคะกายเขาก็เบาจิตเบาเนี่ยพิจารณาแบบนี้ค่ะไม่ต้องพิจารณาเขาก็แสดงธรรมแบบนี้ออกมาอยู่ข้างในกายในกายในกายค่ะพอว่าเห็นอะไรก็เป็นแค่ ด้วยความเป็นธาตุด้วยความเป็นอายตนะโดยความปฏิจจสมุปบาทเขาวิเวกเขาเฉยๆแบบนี้ค่ะท่านอาจารย์ไม่มีการปรุงแต่ง
หรือความเป็น เวทนาพิจารณาเห็นเวทนาเวทนาก็ไม่เที่ยง
ค่ะ
เวทนาก็เป็นทุกข์เพราะนั้นไม่สามารถจะไปยึดติดไม่ใช่เรา ถูกต้องไหมครับ แล้วก็จิตเห็นจิตเพราะนั้นผู้พิจารณาก็ยังจะเห็นอยู่ณปัจจุบัน
ค่ะ
ก็ยังรู้อยู่ ไม่งั้นจะพิจารณาได้ไง ถูกไหมจิตต้องเห็นจิต เห็นการทำงานของวิญญาณเห็นการเคลื่อนของวิญญาณ สัมผัสสภาวะตัณหาที่คอยมากระซิบได้สัมผัสชาฤาษีได้นั่นคือจิตเห็นจิตได้ไปสัมผัส เวทนาในเวทนาและธรรมในธรรมที่พระองค์ทรงแสดง นะครับนี่ก็ทำให้ท่านสามารถกำจัดอภิชฌาและโทมนัสคือความยินดียินร้ายความอยากความไม่อยากความเพลินทั้งหลายแหล่ที่มาณขณะ ปัจจุบันจิตนั้น ทำให้ท่านสามารถรู้ซึ้งและเข้าใจในขันธมารที่แสดง พอเข้าใจไหมครับแบบนี้
พอเข้าใจค่ะท่านอาจารย์น้อมน้อมกราบ
เพราะนั้น สาธุเมื่อท่านเข้าใจอย่างนี้ถูกต้องตามระบบของพระองค์ก็เท่ากับท่านบรรลุวิชาพระอริยบุคคลในระดับพระสกทาคามีผลเต็มรูปแบบ จึงเข้าสู่ระบบ เป็นบุตรที่เกิดแต่พระอุระ เกิดแต่พระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าก็คือพระผู้มีพระภาคเจ้านะเป็นผู้เกิดแต่พระธรรม เป็นผู้ที่พระธรรมเนรมิตขึ้น เป็นผู้รับมรดกพระธรรม นะครับในการสืบไปที่ท่านจะได้รับ เมื่อถึงวิมุตติ ธรรมที่เข้าสู่ระบบของพระองค์ ในวิมุตติญาณทัศนะและเข้าสู่ระบบโอมกตสังยุตสืบไปนะครับนี่ก็ท่านก็ บรรลุพระสกทาคามีผลเป็นการบรรลุวิชาแบบพระอริยะ นะครับมี อะไรจะกล่าวไหมครับเชิญเลยครับ
น้อมน้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะท่านอาจารย์ค่ะ ข้าพเจ้า ได้ทราบซึ้งในพระสัจธรรมของพระพุทธองค์ค่ะ ยิ่งมาระดับธรรมแล้วก็เข้าใจในธรรมมากขึ้นทำให้เห็นความแตกต่างนะคะ ความแตกต่างที่ข้าพเจ้าเคยปฏิบัติมา ทุกครั้งตั้งแต่สมัยยังเป็นวัยรุ่นนะคะที่ข้าพเจ้ายังไม่ได้มาพบผู้นำจิตอะค่ะ แล้วก็ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติมาต่อเนื่องแบบนี้ ยิ่งเห็นความแตกต่างโดยสิ้นเชิงเลยค่ะคือเมื่อก่อนนี้ค่ะ ก็ได้แค่อ่านแล้วก็ไม่มีผู้นำจิตทำให้เราไปปฏิบัติแล้วคิดเอาเอง ไป แทงตลอดอะไรในสมาธิตรงนั้นก็ยังเอากรรมเก่าเข้าไปเอาสัญญาที่ไม่ถูกต้องเข้าไปทำให้กายก็ยังหนักใจก็ยังหนักแต่ด้วยความชัดเจนที่ข้าพเจ้าได้มาเดินตาม ท่านอาจารย์ผู้นำจิตค่ะตาม เป็นมัคคานุคาที่ดีทำให้เห็นความแตกต่างก็คือเอาพระสัจธรรมของพระพุทธองค์มาแทงตลอดในสมาธิทราบถึงความเป็นอวิชชาทราบถึงความองค์วิชาของพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ทรงตรัสอย่างไร ข้าพเจ้าได้ทำตามนั้นทำตามที่ท่านอาจารย์ได้แนะนำสั่งสอนทำให้มีกายเบาจิตเบา การที่มีกายเบาจิตเบามาจากวิชาพระพุทธองค์แบบไหนซึ่งเมื่อก่อนนี้ปฏิบัติกับตอนนี้ปฏิบัติอันนี้ค่ะคัดง้างไม่ได้เลยอันนี้สำคัญที่สุดเลยค่ะที่เมื่อก่อนนี้ ถ้าไม่มีหลักอะไรที่แน่นอนอ่ะเราสามารถเพี้ยนไปได้เลยค่ะเพี้ยนด้วยจิตของเราเนี่ยค่ะยึดอัตตาตัวตนเต็มอัตตาแล้วเวลาไปไหนพร้อมที่จะปะทะถึงเราจะดียังไงแล้วก็ไปยึดความดีแต่ตอนนี้ข้าพเจ้าเข้าใจซาบซึ้งในระดับธรรมของข้าพเจ้าโดยท่านอาจารย์มีเมตตาถ่ายทอดบอกสอนให้ข้าพเจ้าด้วยพระสัจธรรมของพระพุทธองค์ทำให้ข้าพเจ้าเห็นความแตกต่างโดยสิ้นเชิงค่ะท่านอาจารย์ความมีเมตตาก็สูงขึ้นจากที่เรากายเบาจิตเบาทำให้เรามีจิตผ่องใสเราก็มีความปรารถนาที่อยากจะแบ่งปันนะคะแบ่งปันให้ผู้อื่นมีความสุขแบบเราบ้างอย่างนี้ค่ะความมีเมตตาก็สูงขึ้นค่ะท่านอาจารย์แล้วก็ทราบเลยว่าเราจะต้องไม่เอากรรมใหม่สละคืนไปแล้วค่ะถึงเราจะมีสัญญาด้วยวิชาพระพุทธองค์เรารู้แล้วเราก็ต้องไม่เอาด้วยค่ะก็คือเราจะต้องเข้าไปสู่ว่าด้วยเรื่องความสุญญตาจริงๆค่ะข้าพเจ้านอบน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เลยนะคะถ้าไม่มีท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็ยังอยู่ในวังวนต้องไปเวียนว่ายตายเกิดอีกไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วขณะเดียวกันที่อยู่ในโลกธรรมแปดข้าพเจ้าก็ยังมี การตัดสินใจที่ไม่ดีทำให้ชีวิตอาจพลาดไปหรือแย่กว่าเดิมก็ได้ค่ะท่านอาจารย์แต่วันนี้ ทั้งโลกธรรมแปดของข้าพเจ้าอะค่ะดีขึ้นทุกวันนะคะท่านอาจารย์ค่ะอยู่ในที่มีสภาวะธรรมที่ได้หล่อเลี้ยงค่ะที่เราไปแทงตลอดในสมาธิก็บรรลุธรรมขึ้นมาเป็นลำดับลำดับแบบนี้ค่ะท่านอาจารย์ค่ะน้อมน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์นะคะน้อมน้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะ
ครับสาธุครับท่านวัชรีมีบุญเอนกผู้บรรลุวิชาพระสกทาคามีผล เต็มภาคภูมินะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นทำพระสกทาคามีมรรคมุ่งสู่พระอนาคามีมรรคมุ่งสู่พระอนาคามีผลสืบไป นะครับอนุโมทนาสาธุครับท่านวัชรีมีบุญสาธุ
น้อมน้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะท่านอาจารย์น้อมน้อมกราบสวัสดีค่ะ
สาธุครับ